สวัสดีครับผม toddyinthemood นะครับ
ชื่อบุงนะครับทำเพจชื่อคุ้งอยู่ครับผม
ชื่อพีทนะคะจาก peachful studio ค่ะ
เป็นชื่ออุ้มเป็นเจ้าของเพจละลินค่ะ
ชื่อไฟแนนซ์นะคะ จากเพจพัทเทลมาจากเชียงใหม่ค่ะ
เราชอบคำว่า nostalgia มากเลย มันคือเรื่องของการหวนถึงอดีต มันเริ่มมาจากว่าตอนเด็กๆ ช่วงสงกรานต์น่ะเราจะต้องกลับบ้านที่อุดรธานี แล้วเวลาเล่นสงกรานต์ทุกครั้งเราต้องเล่นกับเพื่อนที่อุดรเลย เหมือนกับช่วงหลังๆ เราไม่ได้กลับไปแล้ว เราก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเราเจอเพื่อนที่เราเคยเล่นตอนที่อยู่ต่างจังหวัดอ่ะ เราจะยังจำเขาได้ไหม เอฟเฟกต์เนี้ยมันจะเรียกว่า Red Review มันสามารถสื่อภาพที่เราเห็นกับสิ่งที่เราซ่อนไว้ในภาพภาพนั้น ซึ่งมันอาจจะทำให้รู้สึกเหมือนเราเห็นภาพซ้อนของอดีตกับปัจจุบัน สิ่งที่ทำให้ทุกอย่างเนี้ยเกิดขึ้นเลยอ่ะมันคือปิดเทอมทุกกิจกรรมที่เราเล่นอะไรต่างๆอ่ะมันเกิดขึ้นในช่วงปิดเทอมหมดเลย ซึ่งเรารู้สึกว่ามันไม่สามารถกลับไปได้อีกแล้วแน่นอน เราไม่สามารถมีปิดเทอมได้อีกแล้ว
นึกถึงวัยเด็กที่เราได้ออกมาวิ่งเล่นกับเพื่อนอะเหมือนแบบหน้าร้อนตอนโตแล้วเราก็อยู่ในห้าง <laughs> ไปที่ที่มันแบบร่มๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนเด็กๆอะเรารู้สึกว่าเรามีความสนุกเรามีความอยากร้อนก็ร้อนไม่เป็นไรแบบฉันอยากวิ่งเล่นฉันอยากปั่นจักรยานก็เลยมันทำให้เรานึกถึงวัยเด็กคิดถึงแบบช่วงปิดเทอมแล้วก็เพื่อนๆค่ะ
สิ่งแรกที่คิดถึงเลยคือสถานที่ค่ะ จะเห็นว่ามีน้องหมาสีขาวก็คือหมาของไฟแนนซ์เองชื่อมาโย ไฟแนนซ์ได้พามาโยไปท่องสถานที่ในความทรงจำของไฟแนนซ์ค่ะ ที่เปรียบเหมือน memory card ที่ทุกครั้งที่เรากลับไปที่นั่น ความคิดถึงเรื่องราวต่างๆ ก็จะทำงานแบบอัตโนมัติเลย
นึกถึงปิดเทอมมากกว่านึกถึงตอนเด็กๆอ่ะในตอนช่วงวัยที่มันไม่มีความเป็นกังวลอ่ะถึงจุดๆหนึ่งที่เราโตแล้วอ่ะมันก็ไม่มีปิดและเปิดเทอมอีกต่อไปฉันโตเป็นผู้ใหญ่แล้วไม่ใช่เด็กแล้วต้องตัดสินใจเลือกแล้วก็ทำตามความฝันใดๆคิดถึงหน้าร้อนตรงนั้นอ่ะ
เรานึกถึงสถานที่ค่ะฤดูร้อนเป็นอะไรที่หม่นๆอ่ะมันไม่ค่อยมีความทรงจำที่แบบมันดีเท่าไหร่มันเป็นลมแรงอ่ะแต่ว่าเราชอบอย่างหนึ่งนะช่วงหน้าร้อนอ่ะมันดอกไม้มันสวยมากค่ะการไปในสถานที่ที่แบบตอนแรกเรารู้สึกว่าเฉยๆมากแต่พอช่วงเวลามันผ่านไปมันกลับมีความหมาย